วันนี้เราจะมาแกะกล่อง พัดลมมือถือ ภายในกล่องก็จะมีคู่มือเป็นแผ่นพับ แล้วก็มีสายชาร์จมาให้เส้นหนึ่ง ส่วนที่เราสั่งมาก็เป็นพัดลมสีชมพู น้ำหนักของเจ้าพัดลมมือถืออันนี้ก็น้ำหนัก ประมาณหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงกับหนัก เขาจะมีช่องสำหรับ คล้องสายไว้ กันหลุดมือได้ เราต้องไปหาสายคล้องมาเพื่อกันหลุดมือ ด้านหลังเป็นปุ่ม power ตรงนี้มีฐาน ที่สามารถจะตั้ง ไว้บนพื้นราบได้ อันนี้ก็เป็นปุ่ม ดันขึ้นดันลงเพื่อเพิ่มอุณหภูมิ ด้านหลังนี่คือปุ่ม power ในการเปิดปิดเครื่อง ดันขึ้นดันลงไม่ใช่เป็นการกลิ้งนะคะ เป็นการดันขึ้นดันลง อันนี้ก็เราเปิดติดแล้ว ดันขึ้นก็เป็นการเพิ่ม speed ได้ถึง 199 speed ถ้าพูดถึงการทำความเย็นนี่ก็น่าจะเย็นตรงที่ว่าหน้าเราชุ่มไปด้วยเหงื่อตัวเราชุ่มไปด้วยเหงื่อเนี่ย พัดลมตัวเนี้ยมันก็จะสร้างความเย็นให้กับตัวเราได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นการ ปรับอุณหภูมิเหมือนแอร์อย่างที่คุยกันหรือเปล่า อันนี้ต้องขอลองไปใช้ดูก่อน ตอนนี้เราคงต้องชาร์จไปสัก 3-4 ชั่วโมงก่อนที่จะใช้งานจริง มีสายคล้อง คือไม่มีสายคล้องให้แต่ว่ามีจุดที่จะคล้องสายให้เราต้องไปหาสายมาคล้องเพื่อกันหลุดมือ วันนี้ก็ขอรีวิวแต่เพียงเท่านี้ ขอเอาไปใช้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ